กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย ฟิตนาว
ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยก็คิดว่า เอ๊ะทำยังไงจะมีหุ่นมีรูปร่างที่ดี จริง ๆ แล้วพวกเนี้ยต้องสร้างเอง นุกจะบอกว่านุกเนี่ยมีเคล็ดลับก็คือนุกใช้ฟิตนาวนะคะในการเล่นอย่างแรกเนี่ยเราช่วยในเรื่องของการกระชับสัดส่วน
ค่ะ
มันก็จะทำให้ 1 คือกล้ามเนื้อเรากระชับนะคะ ได้สัดส่วนแล้วก็สลายไขมันนะคะ อะไรที่มันหย่อนมันคล้อยมันก็ฟิตกระชับยกขึ้นมาที่เวลาเล่น1ท่าเนี่ยได้หลายส่วนมากๆ
มันคืออย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ย5 นาทีเท่านั้นฟิตนาวดียังไง ต้องบอกเลยว่าแค่ยืดเหยียดเวลา 5 นาทีเนี่ย
ครับ
เราจะได้ 1 ก็คือการยืดเส้นนะคะ
ค่ะ
2 คือการออกกำลังกายที่ได้อย่างเต็มที่แล้วฟิตนาวเนี่ยเป็นการออกกำลังกาย โดยใช้แรงยืดของวัสดุ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดแรงกระแทก
ค่ะ
อันนี้ก็คือหมดข้ออ้างแล้วก็ลดระยะเวลาเลยค่ะ แล้วสามารถที่จะเล่นแบบพร้อมๆกับสมมุติว่าคุณเบนซ์อยู่บ้าน
ครับ
คุณเบนซ์สามารถจะเล่นฟิตนาวไปพร้อมกับเลี้ยงลูกได้ด้วยค่ะ
นี่ก็คือตัวนี้
ไหนมาขอดูเลยคือ
ค่ะใช่
เลย
FitNow รุ่น X30 ตัวนี
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
้
gadget ที่เลิศมากจริงๆ เพราะว่าพอเปิดออกมานะคะ
ค่ะ
ข้างในนี้นะคะ จะมีนี่เลยค่ะคัมภีร์ค่ะ
อุ๊ย
อันนี้เป็นคัมภีร์นะคะ
คู่มือ
เป็นคู่มือเคล็ดลับระเบิดไขมันฟิต 9 จุดในเรื่องของการลดน้ำหนัก จุดแต่ละจุดนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดู เขาถูกออกแบบมาในแต่ละท่าเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะลดส่วนเกินรอบอกนะคะ
ไม่ปริ้นฟิตเปรี้ย
พวกแบบว่าปริ้น อย่างเงี้ยทำยังไง
อ๋อคือหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมที่บางทีดูเป็นข้าวต้มมัด
ที่ปลิ้นๆน่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าแต่ละท่าเนี่ยถูกออกแบบมาด้วยผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งท่าคุณมิกจะเห็นว่าเราได้หลายส่วน
โอ้ยได้หลายส่วนเลยที่สีแดงๆตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยนะเร็วขึ้น เหลือเพียงแค่ 5 นาทีก็สามารถจะได้ครบทั้งร่างกายแล้ว แล้วยังไม่พอนะคะ มี DVD สอนเต้นนะคะ อันนี้ความยาว 30 นาที มีขั้นให้เลือกตั้งแต่แบบว่า advance จนถึงแบบธรรมดา สามารถเล่นได้แล้วง่ายมาก จะบอกว่าใครที่อยากจะลดทั้งตัว อันนี้สนุก เปิดมาแล้วเราก็เล่นตามถ้าเรามีเพื่อนเต้นก็ยิ่งดีทำนิดเดียวทำไมมันเหมือนได้เยอะ
อันนี้
นี่ไงถึงบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆ และคุ้มเวลาและคุ้มราคามากๆ ไม่ได้ไม่จองไม่ได้แล้ววันนี้เปิดสิทธิ์เลย
ครับ
ตอนนี้เลยค่ะเปิดเลย
เปิดแล้วนะ โทรมาที่
โทรมา 023058666 นะคะ หรือว่า Line @fitnowtv นะคะ ปกติ 1 กล่องเลย
ค่ะ
2,990 บาท วันนี้ลดให้เหลือเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้น 19 สาย พิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ
ยังไงครับ
ตรงไหนคะ
ซื้อ 1 แถมอีก 1
ซื้อหนึ่ง แถมอีกหนึ่ง
คือได้2เลย
เฉพาะ 19 สายด้วยในราคาอันเดียวเท่านั้น แล้วก็ยังต้องบอกเลยว่าได้ 2 เส้น ไม่พอได้คู่มือเคล็ดลับระเบิดไขมันฟิต 9 จุดอีก 2 เล่ม
โอ้โห
นะคะ ได้ DVD อีก 2 แผ่น
รับรองว่าได้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านแบบสนุกสนานแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ้รีบโทรเลยที่เบอร์อะไรคะ
023058666 ค่ะ
อืม
ผู้สูงอายุหลายคนบอกอุ๊ยเล่นได้จริงหรือเปล่า
อ่า
ขอดูตัวอย่างเลย อันนี้ต้องมีคุณแม่พี่ลูกศรค่ะ
เคยเห็น
แม่พี่ลูก
ค่ะ
90 เท่าไหร่นะ
ศร
92 แล้วค่ะ
ยังเล่นอันนี้เลยอ่ะ
92เล่นอยู่
ค่ะ ใช่ คุณแม่พี่ลูกศรเนี่ยนะคะ เริ่มมีแรงมากขึ้นนะคะโดยการเล่นฟิตนาวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีคุณโก้ธีรศักดิ์เลยค่ะ
ครับ
อืม
ลงพุงเลยค่ะ เหนียงออกนะคะ เล่นฟิตนาวไปนะคะลดไปเกือบ
ค่ะ
20 โล
โอ
โอ้
้
ค่ะ
ลดเยอะเลยอ่ะทีมงานบอกว่าสายคือหมดแล้ว
งั้นขอเพิ่มได้ไหม
เพิ่มให้อีกแค่ 30 สายเท่านั้น จะได้รับสิทธิ์นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ได้ DVD 2 แผ่นนะคะ ได้คู่มือเคล็ดลับระเบิดไขมันฟิต 9 จุดอีก 2 เล่มนะคะ ทั้งหมดในราคาเพียงแค่ 1,990 บาท โทรไปที่ 023058666 นะคะ Line @fitnowtv ขอให้เล่นทุกวันวันละ 5 นาที รับรองว่าคุณเห็นผลแน่นอนกับแกดเจิตนี้นะคะ เอาเป็นว่า 30 สายนุกเชื่อว่าก็ไม่พอ 5 นาทีสุดท้ายนี้นะคะ ไม่จำกัดสายนะคะ ส่งฟรีค่ะทั่วประเทศด้วยนะคะรูดบัตรได้นะคะ
อุ้ยส่งฟรี
จองสิทธิ์ได้ โอนเงินได้นะคะ จะจ่ายปลายเดือนก็ได้นะคะ เก็บเงินปลายทางได้หมดเลย โทรไปจองสิทธิ์ตอนนี้
โอ้เอาแล้วแต่สะดวกเลย
5 นาทีสุดท้ายนี้นะคะ ไม่จำกัดสายนะคะ โทรไปที่ 023058666 นะคะ Line @fitnowtv
มากเลย
ดีมากครับ
เดี๋ยวโทษนะคะ
ฮะ
ไม่เอาคู่มือเลยนี่เหรอคะ
ไม่เป็นไร เล่นไปแล้ว
หนูได้คู่มือด้วยนะ
จะเอาแต่ตัวนี้
โอ้โห
โอ้โห
นี่เขามาเซลฟี่กันอยู่ตรงนี้
ฮันแน่ เป็นไงบ้างกับการมากอดรัด Field Trip ในวันนี้ครับ
เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับ
ชมคาเฟ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรพี่หนูเล็กสวยเหรอ
่
เปล่าครับวิวสวยครับ
หรือเจอสาวๆ
วิวสวย
วิวสวย
เห็นไหมเห็นไหมเขาตอบเร็วไหมไม่ครับเพราะวิวสวยครับ
คิดก่อนสิลูก
เฮ้ยเขา
อ๋อคิดก่อน
คิดก่อน
เด็กไม่โกหก
ดูแบบแม่ลูกเขาสนิทกันมากอ่ะพี่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกติดแบบนี้อะคะ
ค่ะเราก็คุยกันเหมือนเพื่อนๆนะคะอาจจะมีแซวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่เกรงแต่สุดท้ายจริงๆเรานึกว่าคือเราเลี้ยงเขามาคนเดียวอ่ะสุดท้ายเขาก็รู้ว่าไม่มีใครก็มีเราคนเดียวเนี่ยแหละ
ครับ ปกติบ้านนี้แสดงความรักยังไงครับกอดกันบ่อยไหม
กอดหอมค่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม
นี่
เหมือนไม่หอมเหมือนหอมไม่จริงอ่ะ
ฮะ เป็นความผูกพันแม่ลูกที่น่ารักมากจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคร
ขอบคุณนะคะขอบคุ
ค่ะขอบคุณ
ับ
ณค่
ค่ะ
และที่สำคัญครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับอีซูซุครับแล้วก็ที่นี่เลย
ะ
Amior Cafe and Floriste ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้
ใช่ค่ะและคุณผู้ชมคะเพียงคุณผู้ชมนะคะถ่ายภาพขณะที่รายการของเราเนี่ย on air อยู่นะคะแล้วเซลฟี่เลยแล้วโพสต์แล้วก็แชร์ภาพมาใต้คอมเมนต์ Facebook Anne Channel ค่ะภาพไหนโดนใจทีมงานมากที่สุดนะคะก็รับ gift voucher จาก Amior Cafe and Floriste ไปเลยนะคะ
และอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับตามเข้าไปดูได้เลยใน YouTube ช่อง Anne Channel ครับพบกับกอดรัด Field Trip ได้ทุกวันอาทิตย์ 6:25 น.ทางช่อง 3 วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ